ความหลากหลายของการข้ามสื่อ การเล่าเรื่องข้ามสื่อก็เหมือนกับการเล่นดนตรีของวงออเคสตราที่การเล่าเรื่องผ่านเสียงเพลงมีหลายท่อน แต่ละท่อนมีเครื่องดนตรีบางประเภทบรรเลงเพลง แต่เมื่อนำแต่ละท่อนมารวมกันก็จะกลายเป็นบทเพลงอันงดงาม ดังนั้นการเล่าเรื่องผ่านสื่อแขนงต่างๆ จึงทำให้เกิดการเชื่อมต่อกันของเรื่องราวในโลก หรือจักรวาลของเรื่องเล่า Story World All Universe ที่สรรสร้างเนื้อหาแปลกใหม่ น่าตื่นเต้น และน่าติดตามอยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้ นักการตลาดบางท่านได้อธิบายถึงแนวคิดของการเล่าเรื่องข้ามสื่อ กับแนวคิดอื่นที่ใกล้เคียงกัน ดังนี้ หนึ่ง การเล่าเรื่องข้ามสื่อ Transmedia Storytelling และการตลาดแบบบูรณาการ Integrated Marketing Communication นักการตลาดบางท่านมองว่า การเล่าเรื่องข้ามสื่อไม่ใช่แนวคิดใหม่ หากแต่เป็นการต่อยอดของการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการ Integrated Marketing Communication ไอ เอ็ม ซี ที่ในโลกของสื่อยุคใหม่ จะมุ่งใช้การสื่อสารหลากหลายรูปแบบในหลากหลายแพลตฟอร์ม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลทางธุรกิจสูงสุด เพียงแต่การเล่าเรื่องข้ามสื่อจะเน้นที่กระบวนการ process การเล่าเรื่องเป็นหลักเพื่อให้ผู้บริโภคได้เข้าไปอยู่ในศูนย์กลางของโลกแห่งเรื่องเล่า สอง การเล่าเรื่องข้ามสื่อ Transmedia Storytelling การเล่าเรื่องหลายแพลตฟอร์ม Multi-platform Storytelling และการขยายภาพการเล่าเรื่อง Enhanced Storytelling Henry Jenkins ได้อธิบายใน เอ็ม ไอ ที Review สองพันสาม ว่าในบางครั้งการเล่าเรื่องข้ามสื่อ Transmedia Storytelling ก็อาจจะใช้คำว่าการเล่าเรื่องหลายแพลตฟอร์ม Multi-platform Storytelling และการขยายภาพการเล่าเรื่อง Enhanced Storytelling แทนกันได้